รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เรื่องของประโยชน์ประกันสังคม มาทำความเข้าใจสาระความรู้อัปเดตล่าสุดวันนี้ประจำวันอังคารที่สองสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมดโปรสำหรับการลดเงินสมทบเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปกลับเข้าสู่โหมดปกติสำหรับเงินสมทบประกันสังคมเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปกลับเข้าสู่โหมดปกติ สำหรับเงินสมทบประกันสังคมเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมกี่บาทหลังจากประกันสังคมมีการประกาศลดเงินสมทบประกันสังคมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนสุดท้ายล่าสุดสำหรับผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเดือนสิงหาคมใหม่ไม่ได้ลดเงินสมทบประกันสังคมแล้วหรือหมดโปรโมชั่นแล้วนั่นเอง สำหรับเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตน เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าส่งเงินสมทบประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่าเดิมหรือจ่ายในอัตราสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่าเดิมตัวอย่างเช่นการคำนวณเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หากมีเงินเดือน แปดพัน บาทเงินเดือนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หักเงินเข้ากองทุนประกันสังคมจะเท่ากับ สี่ร้อย บาทเป็นต้น ที่ต้องนำส่งหักเข้ากองทุนประกันสังคม และหากมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะต้องคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเงินเดือนที่จะต้องส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมเท่ากับเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสูงสุดที่ต้องหักเข้าประกันสังคมทุกเดือนเป็นต้น เงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบเองไม่มีนายจ้างส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต้องส่งเป็นจำนวน เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือจ่ายในอัตราเหมาจ่าย สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน ตัวอย่างคำนวณเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า เงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทฐานเงินเดือนที่ใช้คำนวณคูณด้วยจำนวน เก้าเปอร์เซ็นต์ เงินหักเข้ากองทุนประกันสังคมก็จะเท่ากับ ส พันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท เงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต จากเดิมจ่ายอัตรา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สอง จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทน ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต และกรณีชราภาพเพิ่มเติม จากเดิมจ่ายอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และทางเลือกที่สาม ทางเลือกสุดท้าย จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทน ในกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และกรณีเงินสงเคราะห์บุตรเป็นกรณีสุดท้าย จากเดิมจ่ายอัตรา สามร้อย บาทต่อเดือนเช่นเดิม ซึ่งการส่งเงินสมทบมาตรา สามสิบสาม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีเงินเก็บออมชราภาพ สามเปอร์เซ็นต์ จากเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิม หวังว่าผู้ประกันตนที่ถามกันเข้ามา และสงสัยคงจะหายสงสัยกันกับการเก็บเงินสมทบจากสำนักงานประกันสังคม เดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และหากทางสำนักงานประกันสังคมจะมีการลดเงินสมทบอีก จะต้องผ่านที่ประชุมครม.และจะประกาศให้ทราบต่อไป หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ